กรณีลงสมัครนายกอบต.ได้เบอร์แล้วแต่ยังไม่มีทีมงาน จะขึ้นป้ายหาเสียงเฉพาะนายกได้ไหม ถ้าได้ รับเลือกตั้งแล้วจะเอาผู้สมัครด้วยกันมาร่วมเป็นรองเป็นเลขาได้หรือไม่ครับ ก็แบ่งเป็น2ประเด็นนะครับประเด็นแรกคือ จะขึ้นป้ายหาเสียงเนี่ยขึ้นตัวคนเดียวโดดๆเลย โดยไม่มีทีมงาน ได้ไหมได้ ไม่ห้ามครับ ไม่ทำป้ายหาเสียงเลยก็ไม่ห้ามครับ ไม่หาเสียงเลยก็ยังทำได้เลย นะครับแต่ว่าเราจะสมัครไปทำไมถ้าเราไม่หาเสียงใช่ไหมอันนี้คือพูดในแง่มุมเฉยๆนะครับฉะนั้นท่าน จะขึ้นป้ายเพียงคนเดียวโดยลำพังไม่มีทีมงานเลยก็ได้ไม่ห้ามนี่คือประเด็นที่1นะครับ ประเด็นที่2ถ้าได้รับการเลือกตั้งแล้ว จะแต่งตั้งคู่แข่งตัวเอง ที่เขาแพ้ มาเป็นรองนายกหรือเลขาได้ไหมคำตอบก็ได้ไม่ได้ห้าม นะครับแม้จะสนามแข่งขันจะต่อสู้กันหาเสียงกันดุเดือดแต่พอฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะแล้วก็จะแต่งตั้งฝ่ายตรงกันข้ามมาเป็นรองนายกมาเป็นเลขาก็ไม่ห้ามขอให้คุณสมบัติครบนะครับอันนี้ก็คือคำถามนะครับ